ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดมหาธาตุจังหวัดพิจิตรนะครับ ตามเมืองเก่าทุกที่จะมีวัดมหาธาตุชื่ออาจจะเป็นมงคลมากในสมัยนั้น จึงมีวัดมหาธาตุเกือบทุกเมืองทุกเมืองที่เป็นเมืองเก่าครับ วัดมหาธาตุ แห่งนี้ตามตำนาน เล่าว่าคนที่สร้างก็คือ พญาโคตบองนะครับผู้สร้างเมืองพิจิตร หรือเมืองชัยบวรเก่าเมืองสะหลวงครับ ก็เป็นเจ้าเมือง องค์แรกของจังหวัดพิจิตรเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ด้วยครับในสมัยนั้นทั้งเป็นเรื่องเล่าทั้งเป็นนิทานพญาโคตบอง หลายจุดหลายมุมครับแต่สมัยเป็นเด็กผมก็ได้เคยได้ยินนิทานอยู่เหมือนกันเป็นคนก่อสร้างเมืองพิจิตร เพราะว่าพระเจ้าศรีพระเจ้าโคตบองนี้เป็นขอมครับเป็นเชื้อสายเขมร ที่ขณะขยายอาณานิคมถ้าดูจากพศที่สร้างก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ผมไม่แน่ใจว่า หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นี่นครวัดนครธมนี่เขาเขาสร้างแล้วนะครับ ก็อันนั้นพระเจ้าชัยวรมันกับพระยาศรีโคตบองนี้เกี่ยวข้องยังไงหรือ มายังไงผมผมไม่รู้ครับ ตรงนั้นผมไม่แน่ใจซะแล้วเพราะว่า ตรงนี้วัดมหาธาตุเขาผมอ่านในประวัติมาเมื่อสักครู่เขาบอกว่าสร้างมาปีพศหนึ่งพันหกร้อยนะครับ ปีพศสองพันหกร้อยก็คือพุทธวรรษที่สิบหกนะครับซึ่งเป็นสมัยเดียวกับ นครวัดนครธมประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะไปอ่านประวัติคร่าวๆจริงๆว่าใครเป็นคนสร้างกันแน่ครับเพราะว่าเขาจะมีแขน เขียนบอก ไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้อ่านคือคือไม่รู้ครับ มาหาเอาตามแนวหน้า เนี่ยเขาเขียนบอกว่า เมืองพิจิตรปรากฏชื่อครั้งแรกในพงศาวดารสมัยศรีอยุธยาเมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามครับ ครับกรุงศรีอยุธยาก็เริ่มหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามหรือหนึ่งพันเก้าร้อยถ้าจำง่ายๆฮะ เมืองพิจิตรเป็นเมืองประเทศราชเมืองหนึ่งในสิบหกเมือง หลังจากที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงแบ่งการปกครอง ฝ่ายการทหารพลเรือน รวมทั้งจัดกำลัง พลหัวเมืองเอกโทตีและจัตวาตามกฎหมาย บัญญัติของฐานะเมืองพิจิตรว่าเป็นหัวเมืองชั้นตรีครับ หัวเมืองชั้นตรีก็ถัดจากโท จากเอกจากโทมาครับ พ่อบรมไตรโลกนาถนี่ก็เป็นกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาองค์ที่สามนะครับเป็นพระโอรสของพระเจ้าสามพระยาเป็นหลานของพระเจ้าอู่ทองนั่นแหละครับ ฮะ ลักษณะของผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านไม่เท่ากันมีกำแพงเมืองก่ออิฐ และดินทั้งสี่ด้านผลจากการขุดค้นกำแพงเมืองสูงประมาณสองเมตร ส่วนใหญ่เป็นกำแพงเมืองส่วน ยอดของกำแพง มีลักษณะชัดเจน กำแพงเมืองประมาณสูงสามเมตร ห้าสิบครับโดยประมาณ ในพื้นที่ และคูเมืองล้อมรอบด้วยสามด้านคือทิศเหนือท่านทิศตะวันออก ตะวันตกชัดเจนสันนิษฐานว่า มีคูเมืองเช่นกันทางด้านทิศเหนือและทิศใต้จะเชื่อมตัวลำน้ำน่านเก่าครับ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของเมืองจึงใช้แม่น้ำน่านแทน คูเมือง ทางด้านตะวันตก สีมาลานั้นยังผ่า อันนี้เป็นยุคสมัยใหม่ครับการถ่ายทอดทางสมัยใหม่ เขาจำลองแผนผังมาไว้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือวัดมหาธาตุนะครับ จังหวัดพิจิตร อันนี้ ดูประวัติของวัดมหาธาตุ จริงๆกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นเป็นโบราณสถานเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ประกอบด้วย พระธาตุเจดีย์ลักษณะภายในมี มีพระเครื่องหลายชนิดซึ่งได้ถูกลักลอบขุดค้นไป ด้านหน้าองค์เจดีย์ที่ตั้งของวิหารเก้าห้องครับด้านหน้า พระเจดีย์อุโบสถมีเสาเสมาสองใบกรมศิลปากรขุดแต่งเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บริเวณ เนินดินส่วนวิหารได้พับ พบสิ่งก่อสร้างสอง สองยุคคือสมัยสุโขทัยและสมัยอยุธยาบริเวณโดยรอบมีแนวกำแพงใหญ่เจดีย์เป็นจำนวนมากครับ ก็เหมือนวัดในสมัยโบราณทั่วไปครับ ก็น่าจะเป็นการสร้าง ถ้าดูจริงๆกรุงสุโขทัย เชื่อมต่อกับพญาศรีโคตบองก็เคยอ่านขอมดำดินกับเรื่องราวของพระร่วงนะครับ ก็น่าจะมีเชื่อมโยงกัน ก็สมัยสุโขทัยพ่อขุนศรีอยุธยาอาทิตย์เนี่ย ก็มีการรบกับขอมเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นเชื้อสายของพญาศรีโคตบองนะตอนนั้นเหมือนกันครับ ถ้าอยู่จากพศหนึ่งพันหกร้อย เชื่อมมาถึงหนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยครับ ยุคสมัยอายุของสุโขทัยก็น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าปีอยู่ประมาณนั้นก่อนที่อยุธยาจะเข้ายึดครอง ก่อนที่สุโขทัยก็ น่าจะสองร้อยกว่าปีเช่นกันครับพญาศรีโคตบองได้มาสร้างเมืองแห่งนี้ เท่าเท่าที่ดูตาม เวลาในแผนที่ อันนี้ก็คือ ศาลาเก้าห้องที่ถูกกล่าวถึงนะครับ ส่วนเจดีย์ตรงโน้นก็ เมื่อกี้อ่านก็มี การขุด ค้นลักลอบ ของพวกล่าสมบัติอะไรประมาณนั้น เมืองพิจิตรได้ชื่อว่าเป็นเมืองชาละวันครับตรงนั้นเขาบอกว่า ถ้ำชาละวันนะครับผมผมผมจะไปดูครับ มันถ้ำชาละวันไง อันนี้ก็ปรุงแต่งขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นเรื่องราวผสมนิทาน นี่ฮะชาละวันปราบจระเข้ก็ทำเป็นนี่ เฉยที่จริงๆไม่รู้ว่าอยู่ที่บึงสีไฟหรืออะไรกันแน่ ก็เป็นนิทานเรื่อง ไก่ทองนั่นแหละครับก็ดัดแปลงมา แต่เรื่องจริงก็อาจจะไม่คล้ายขนาดนี้แต่ก็อาจจะมีจระเข้เยอะอยู่จริง อันนี้ ให้ดูพระมหาธาตุ ที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยที่จังหวัดไหนก็มีวัดมหาธาตุครับ และก็มี วัตถุโบราณอยู่ จำนวนมาก เยอะเหมือนกันแม้กระทั่งหนองบัวลำพูบ้านผม ก็ยังมีวัดมหาธาตุครับ ร่องรอยของวัดมหาธาตุที่หนองบัวลำพูเกิดตั้งแต่ก่อนสมัยธราวดีซึ่งซึ่งก่อนสุโขทัยด้วยซ้ำไป เป็นเมืองเก่า แต่ก็ได้รกร้างก็เท่าที่สังเกตเมืองไหนที่มีแม่น้ำผ่านหรือหนองน้ำขนาดใหญ่ ก็จะเป็นเมืองเก่าที่เคย คนสร้างบ้านแปลงเมืองมาก่อนเพราะว่ามนุษย์ อาศัยแน่ๆลมมันก็มีทุกที่อากาศ แต่ว่า น้ำมันต้องหาทำเลครับ ที่มีน้ำกินน้ำใช้ได้ตลอดปีลองมา ก็คืออาหารก็ปลูกสร้างหากินทำแต่งขึ้นมากินเอง ก็เลี้ยงชีวิตมาแต่ละรุ่นแต่ละสมัย นี่ครับ ที่เห็นร่องรอยฐานกำแพง ทางเดินนี่ก็กรมศิลป์เข้ามาบูรณะครับ เจดีย์เก่านี่ผมเข้าใจว่านะ ถามว่าคนสมัยก่อนเขาทำอิฐใช้เป็นแล้วนะครับ ไม่ใช่อิฐ เพิ่งมาทำเป็น แต่ที่คาใจมานานนะมันมีปูนใช้แล้วหรือ สรุปแล้ว ปูน ที่เชื่อมต่อกับอิฐไม่น่าจะใช่ปูนครับ น่าจะเป็นยางไม้ผสมกับดินครับ ส่วนอิฐน่าจะมีการปั้นแล้วก็เผาเป็นแล้วครับ ภูมิปัญญาของคนโบราณ ข้างล่างฐาน เจดีย์ก็ผมเข้าใจว่ายังจะเหลืออีกเยอะนะครับวัตถุโบราณ ก็มาสมัยนี้ก็คงไม่มีคนกล้าทำกล้า หาอะไรขนาดนั้นละมั้งผมเข้าใจว่าการสร้างเจดีย์อย่างนี้ ผมไม่แน่ใจว่าข้างล่างเป็นโพรงหรือเปล่าเพราะว่า อย่างของวัดราชบูรณะเขาจะสร้างสมัยอยุธยา เกือบทุกองค์ครับทั้งวัดชัยมงคลจะสร้างเจดีย์ขึ้นสูงแต่เป็นโพรงข้างใน โพรงข้างในนี่ก็คืออยู่ระดับแนวเดียวกับดินนั่นแหละครับ ก็ ภายใน เจดีย์เกือบทุกที่ของเก่าโบราณ ความเชื่อของคนครับใครมีของดีในตัว หรือในบ้านก็จะเอามารวม เพื่อ ไว้เป็นทางสู่สวรรค์ ต่อไปในภพหน้าความเชื่อเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่า ผมยังเกิดทันอยู่สมัยผมสร้างโบสถ์ แค่สร้างโบสถ์ก็มี ก็เอาของสำคัญของที่ว่ามีค่าไปฝังใต้โบสถ์เหมือนกันครับก็เช่นเดียวกัน คนโบราณก็น่าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือวัดมหาธาตุที่จังหวัดพิจิตรนะครับเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง น่าจะสร้างโน่นแหละครับ มีความเกี่ยวดองกับ พญาศรีโคตบองครับ เป็นคนสร้างเมืองเมืองชัยบวรเก่า เขาเมืองเก่าพอสมควรแต่ถามว่าเก่า ก่อนสุโขทัยไหมมันมันก็ไม่รู้ครับเพราะว่าสุโขทัยเขาเป็นราชธานี มันก็อยู่ที่ยุคสมัยของคนเมืองไหนที่ มีการค้า ความเจริญคนอยู่หนาแน่นมีอิทธิพลมากกว่าเมืองนั้นตีได้ก็ได้เมือง อื่นเป็นเมืองขึ้นประมาณนั้นสมัยก่อนการลบลานี่ก็คือ การ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ปล้นสะดม ปล้นแรงงานปล้นเสบียง แล้วก็ นะครับเอาคนไปเป็นข้าทาสรับใช้ ของคนสมัยก่อนเป็นแบบนั้นแต่สมัยนี้ นับว่าเราโชคดีครับเกิดมาร่วมสมัยนี้ไม่ได้เห็น สงครามแบบเก่า <laughs> แต่สมัยนี้ถ้าสงครามแบบใหม่มาแล้วครับ ไปหมดทั้งโลกละมั้งนิวเคลียร์ครับนิวเคลียร์ไม่ใช่ดาบ เหมือนสมัยก่อนแล้วไม่ได้ขี่ช้างแล้วครับ ยิงจรวดข้ามทวีป